สบายดีสบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้องมื้อนี้ก็อยู่กับบ่าวหมีคือเก่าพี่น้องจ๋าบรรยากาศยามมื้อแลงห่างกับไปเลาะป่าหาเห็ดมากับคู่แฝดพี่น้อง ไปว่าได้เห็ดตาบสามสี่ดอกเห็ดปวกเวนจากหมู่
สบายดีป้าลุงสบายดีป้าลุง
ตอนนี้อยู่ที่หน้าบ้านอัมรากากีพี่น้องจ๋าเจ๊อัมรากากีกำลังเตรียมอาหารบ่ฮู้ว่าเพิ่นมีหยังเลี้ยงเด็กๆ
แม่ลงมาลงมา
น้ำบักนาว วุ้นไปน้ำบักนาวมา
สวัสดีเจ๊
สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องปังปายเจ้าค่ะสบายดีกำลังเห็นในอยู่ในกินเจ้าค่ะ
สบายดีพี่น้อง
เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานบอกสบายดีพี่น้อง
ลูกหลานคือหลายแท้
ลูกหลานหลายแหละเฮ็ดสู้กันกิน
ฮะ
เห็ดหมูกระทะเจ้าค่ะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะเจ้าค่ะจากกรุงเทพ
เคยมักอยู่บ่รถนี่
โอ้ยอันมีเอื้อยทางเมืองนอกเพิ่นไอ้ฝากเงินมาให้แสนห้าเจ๊
ใช่
บ่แม่นแสนอันห้าหมื่นบาทได้ แสนกีบเนี่ยแสนห้าห้าหมื่นกีบเพื่ออยากให้เลี้ยง
แสนหาสิบพัน
เด็กน้อยเลี้ยงหมูกระทะเด็กน้อยแต่ว่ายังบ่มีโอกาสพี่น้องจ๋า
เอ อเด็กน้อยแน่ผู้เฒ่าน้ำแน่เด้อ
นี่แหละจ้าก็ร่วมร่วมกันนี่เลยเจ้าค่ะ
เออ
ตอนนี้กำลังจัดเตรียมอาหารหมูกระทะพี่น้องเอาเสร็จยังคุณเสร็จนะ
มี เส้นร่อนเจ้าค่ะเขินเส้นร่อนสิมีกุ้งนั่นเจ้าค่ะ
เมื่อนกุ้งเขาซื้อมานะบ่นะ
เจ้าค่ะฉันจะลงทุนอะไรเรื่องอะไรจะเป็น
เอา
สรุปบ่มีเป็นคนซื้อ
ลงทุน
หมูหมูบ่มีซื้อมามื้อนั้นแหละ
หมู
เฮ้ยใช่ยังแน่
พี่น้อง
ให้เป็นคนซื้อ
เฮ้ย
ไม่มีของฉันเลย
ใช่ยังไงบอกมา
ผักฉันก็ไปเก็บแถวสวน
ตัวอายุพักบุ้งเต็งนะ
เออนี่ผักบุ้ง
พักบุ้งงามเต็ง
อาหารผักบุ้งเข้ากระทรวงอีกเลย
ผักบุ้งกับของยายลุนผักอัน
เฮ้ยประคมใหญ่ก็มีได้เองลืมบอกตัวประคมใหญ่ในขาง
โหระพาเนี่ย ของยายแหล่
ก็ดีแล้วพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้ก็ไปในเมืองบ่ได้เนาะไปซื้อของซื้อของ
แม่ฉันว่าอยากไปเลยเจ้าค่ะ
ตอนนี้โควิดระบาดหลายแถวบ้านเฮาก็ถือว่าหนักพอสมควร
ใส่น้ำบักนาวด้วยค่ะ
จากแล้วเฮ้ยเองเอาใช่หมังนึงหมังนาวบากนะ
ตอนนี้กำลังตำแจ่วปรุงอยู่
ใช่นะหมังนาวห้ามเบิ่งดูห้ามหนังเสีย
กำลังปรุงอยู่พี่น้องโอ้ยอย่าใส่หลายเจมันส้ม
กัดใส่หมากมันเด้อ
น้ำตาลมา
อืม ฉันสิบ่ถามว่าห้องน้ำอยู่ไส
ใส่เอง เฮ้ยใส่เบิร์ดบ่เฮ้ยตัวนี้
บ่
พอบ่
ต้องซิมรส
อืม จิ้มแหละสงสัยสมโพด
เปรี้ยวหวานนะแม่เปรี้ยวหวานนะเข้าใจ
อืมสมสมมันหวาน
เอาเกลือมาใส่
เข้าใจ
บ่แม่นมันออกเองมัน
พี่น้อง
มามาน้ำแกงแก้วมาเล่นนะ ไม่มา
เริ่มลงมือกันแล้ว หืม
เขาว่าเขาว่าใช่ ลองไปชวนกินแน่
บ่มีเด้อบ่มี
อ่ะใส่น้ำยังเอา
ครับ
พากันกินยังทำ
บอกคนนะแม่ครับเฮ้ย
กินหมูกระทะ
สบายดีป้าลุง
สบายดีป้าลุง
ใส่ซีมอนในน้ำตัวก่อนหลายคนก็สีบ่ค่อยบ่ค่อยจำ
อืมอ่ะบอกเพื่อนครับ
ซีมอน
ขอบใจ
สบายดีนะแม่
อ่าสบายดี
สบายเออสบายดี
นบนะแม่
สบายดีป้าลุง
เออ
เออ
พอนใจ
คอนไซ
สบายดีป้าลุง
เออ
เออ
แต่ความจริงในกาหน้าก็แตกต่างกันอยู่เด้พี่น้อง
เรียวมาหามาลาปาลี
คอนไซเนี่ยมันจะมีแป้อยู่นี่พี่น้อง
เออ
เออเนาะอันนี้มีแป้วในน้ำผาก
หลายคู่หลายคนก็บ่จื้อ
อีมอนสิแป้วอยู่แก้ม
เออบักน้ำแป้วอยู่คิดน้ำผักน้ำคิ้ว
บ่ทำเสียได้จังสิให้จื้อ
บอกนะแม่ครับ
ปูไว้
เอาตะปูมาตอกไว้
มันจะมีคนหนึ่งมีขี้กากก็บ่มีขี้กาก
เอา
นี่
เด้สัญลักษณ์มันมากล้องอยู่นะผากนะ
ขอบใจขอบใจลุงพอดูเลี้ยงหมูกระทะขอบใจ
เข้าใจลูกไหมลูก
อ้าวบอกนะ
ลุงเด้อ
ใจเด้อลุงที่เลี้ยงหมูกระทะ
ขอบใจเด้อ เออ
เออเพิ่นเห็นนั่นไปเกี่ยวหญ้ากับยายแล้วจะซื้อหมูกระทะให้อันถ้าทำกิน
สบายดีพี่น้อง
สบายดีอีกแล้วพี่น้อ
มาเด้อสบายดี
ง
เฮ้ยสิมาตะเกียบมันนะเฮ้ย
สบายดีป้าลุง
อ่าสบายดีป้าล่วงเด้อ
เขาเลี้ยงเด็กน้อยค่ะผู้ใหญ่มีใช่ค่ะอ้าว
ผู้ใหญ่ก็อยากพี่น้องเลย
เฮ้ยสิไปทุ่มให้แน่นึง
<laughs>
ผู้เฒ่ากระยา
บ่ได้เลี้ยงแต่ว่าทำโอ้ยผู้เฒ่าก็หิวกินคอกินน้ำเล็กน้อยแล้ว
ฮะ ขอ อ๋อขอกินน้ำลูกคำมาเนี่ย
ปกติสิ บ่มีสิเลี้ยงหมูกระทะเดือนละเทื่อพี่น้องแต่ช่วงนี้ก็สิ
เด้อทำเด้อลูกแข็งขอกินน้ำเด้อมาเนี่ยเด้อ
บ่ค่อยว่างบ่ค่อยมีเวลา
ขอกินน้ำบุญทับแล้ว
เงยได้แล้วจานนะ
อันนี้ก็หมูบ่มีซื้อมาตั้งแต่มื้อก่อนพุ่น
ง่ายครับผมมาที่
เอาน้ำ
สองโลกว่ามื้อเช้านี่ก็ซื้อมาอีก
เฮ้ยบวงหายเนี่ยบุญเฮ้ย
จะมีกุ้ง มีทั้งกุ้ง มีทั้งปลาหมึกเลยจ้า
เอาบวงกับสอนนะนะบวงมาแน่มือลิงมือลิง
แล้วบ้าพี่เอาอันนั้น
เอา
ปลาหมึกก็สิสั่งมาจากไทยพุ่นนะคะ
น้ำจิ้มเดี๋ยวว่าน้ำมาถอกที่ทางนี้ผมนี่เลย
ออนไลน์จ้า
อันนี้กูค่ะ
ใช้ออนไลน์เลยเลย
ช่วยมือเลย
อ่ะลงมือลงมือ เอา
รถไฟเด้อ
ตะเหลอไปใส่
อยู่เทียงบกล้ามา
หืม
<laughs> ยันกล้อง
อ้าว
ยันกล้องหรือยันอำมาลา
ง่ายจะเอาตัวใดกันยับมาพี่เด้อคันเด็ก
คันที่ว่าตรงๆก็บ่ได้
เอา ย้ายใช่ไหม
จะปกหวังน้อยๆนึงคันว่าญาติอำมาลากับญาติพอดี
นางปอ มาแม่ไปนั่งมากินหมูกระทะลูกน้ำหลานเจ้าค่ะ
มื้อนี้ก็กินอยู่หน้าบ้านอำมาลาพี่น้องจ๋า
ช่วงโควิดกักตัวกินหน้าบ้านนะเจ้า
เห็นบอกกูเห็นแล้วมันตอนใหญ่โพดเลย
เป็ดไก่เกลือแล้วจู
ยัง
แล้วแต่ของเฮานั่นแหละบ่แล้วเฮา
และและพัวไม่ได้ตะเมียมานี่ พัวมาก
งัวควายก็ผูกไว้ละ
ไก่นางก็เริ่มสิตายเบิดแล้วพี่น้องเหงาก็โซไกเซติดโรคอีกแล้ว
บ่แม่นนางกินเองติพี่น้อง
อ๋อเป็น เป็นโรคหรือว่าได
ทำมาผัดออกไปหากิน
ก็ว่าเท่าระวัง
เจ้าแล้วแต่เฮิงละบัดมาเริ่มอีกเลย
เอา
เริ่มเงาอีกเลย
ตอนนั้นน่ะหายไปแล้วแต่กลับมาระบาด
หายเลย
มาเอายาทำให้กินอีกแน่
อีกรอบหนึ่ง
กินถอดใส่ห้าง ถอดกินจนเบิดเบิดแล้วสี่สามคนก็เบิดสี่สาม
อีกได้เจอ อันกระว่านกระถอกใส่อีกในห้าง
ก็สิมีทั้งกุ้งปลาหมึก
มาเด้อมาเด้อ ลงมือล่ะ
โอ้ย
ส่วนใหญ่ครอบครัวเจเจแหล่นี่ก็สิเห็นแต่เจแหล่กับคู่แฝดแล้วก็ลูกสาวพี่น้องจ๋า
พี่มอน เอากุ้งมาให้ แม่กว่าตัวหนึ่ง
แต่ว่าสามีเพิ่นน่ะบ่ค่อยเห็นหน้าเห็นตาดอก
ขอกิน เออ ขอกินกุ้งกับทำตัวหนึ่งนะทำเด้อ
บ่ค่อยมาพี่น้อง
มาให้ง่ายนะกว่า
ยังกระเด็นไม่เจ้า
ขอกินกุ้งหน่อยเด้อไอ้จ้อย
ยายลีเอิ้นมาก็บ่มา
ง่ายตัวหนึ่ง ไปบุญนะเด้อทำเด้อไปบุญขอกุ้งหน่อยตัวหนึ่ง อืม
เอา
พ่อ
เอาเริ่ม กินมากินสดๆแบบนี้
นานๆสิได้กินหมูกระทะ
เอาเอียงใส่ขยะใส่ขยะ
น่ากินจัง
พุ่นนะสู ไปกินกระทะใหญ่พุ่น
กินกระบอกกินอันตกกระทะย่างนะพี่น้องมันกินยาก กินหมอกระทะพูนต้มโลด
อร่อยดี
ใช่จะพักคนนอน ครับ พักนะเอาลงนะ มันจะหมายหมอว่าไฟแห้งบ่
เอาขึ้นนะแม่ย่างแม่เอาหุ่นบดคือเพิ่นบ่ทัน
ไว้พูดไว้พูด
เอาจัดยับเข่านะแม่ละเพิ่นสิเข่าห้ากระทะก็ได้แต่ลูกที่ยังบ่ทัน
กินบ่ทันหมู่
บอกถ้าเอาลงไว้ก็ได้
ย้อนหมอยับไป
เอาพัก
มันอันนั้นมันอึด
เนาะเอาอย่า
เจ้าของหมูกระทะกินบ่ทันหมู่เอากินบัตรค่ำๆแซ่บๆให้ให้ลุงคนเบิ่งดูนี่จับคุยนะนี่แล้วก็ยัดใส่ปาก
เห็นนะลูก
ข้อยเห็นแต่อำมาลาน่ะกินยัดใส่ยัดใส่
นี่
เบิดหลายโตแล้วทำเอ้ย
กินให้เป็นตะตุ้ยตะพี่นะเออ
แซ่บบ่
อยากนำเลยทำ
แซ่บบ่
ข้อยก็อยาก
มันเลยอยากอ้วนคืออ้ายบ่
แซ่บหลายเด้อพี่น้องว่าซั่น
สังเกตเบิ่งคู่แฝดพี่น้อง
พี่มอนเอาบวกมาให้หน่อยพี่มอน
ประเภทกินในสู้ตาย
เอาพี่มอน
กินไม่ไหวอ้ายสิกินเบิดแล้วน่ะ
หญ้า หญ้าลากลังโม
ทำทำเอาบอล
เออขอบใจบุญน้ำตักน้ำกุ้งนะ
ความกุ้งของก่อน
เอาเนี่ยบอลตักให้บุญหน่อยสิ เฮ้ย
ลืม
โอ้ย
หมอเปล่ากับเขามาจัง
มันไหม
ฮะ พี่นะเมย
ลูกศิษย์แน่จ้อย
พี่นะพี่นะ
พี่มาพี่มาพี่
ตอนนี้กำลังเผาถ่านกัน
เขาอะไรเอ่ยนะ
ขีบตรงแน่ตัวมันอันซุกนั่น
แบบน้ำแข็งหมูใส่หายถึงกินน่ะ
เอาขึ้นด้วยเจอเนื้อนะคิดเยอะ
กินผักบ่ลูก
โดด
จะกินได้จ้อย
วิตามิน
อ๋อนี่ครับ
เพิ่นสิแกะได้ตัวนึงนะ เบิดแล้วนี่จ้ะ
ใครเป็นคนกินไรทำคง อ่ะ
ไปเลาะหาเห็ดปวกบ่ได้จักดอกพี่น้องบ่เห็นจักหมู่
มันโบออกก่อน
โอ้มันบ่ทันออก
พี่น้องมันออกแต่หมองออกมองเขา
หลักต่อดิ
มองบ้านแล้วเขาเจ้ามันก็ ออกแต่ทางนี้มันท่านได้ออก
เฮ็ดนางพอละนะเฮ้ยจูบมันจักรอดมีคนเจ็บนะ
อีหยัง
นั่งน้ำเนี่ย
มันเป็นหยังไง
โอ้ไปนั่งเฮ้ย
มันยาก
น้ำไปกิน
เอามานะ
บ่ทันใจบ่
มันจะ
ข้าวพริกบ่มีผู้พริกบันพริกเคยจัดการได้ไฟใหม่กระทะ
เออพริกกูเนี่ยมือ มือขอที
อีสานหยกบางหึง
มือมือครับ เอามือดูกินนะ มา
ปลาหมึกบ่มา
หมูก็บ่หลายดอกพี่น้องประมาณ โลกว่า เน้นผักกับวุ้นเส้น
เออ
จริง
นี่เหมาะกับพากระลวก
จักแล้วไม่ได้กินเนาะ
มันยากอยู่ของกู
อ้าว
มันจะอย่าง
กินกับเตียงกันเร็วกันนะกิน
แนวมันคือ ได้
ไหนพริกไหม
เบิดจักหม้อแล้วเจแหล่เท่านั้นนะฮะหม้อที่สองบ่น่ะ
นับบ่คู่เลยลงสองสามเตือเลยพี่น้องสามเตือแล้ว
พริกไหมมันสมัยแล้วไหม
เอาน้ำ
เบอร์สามหมอเลย
พริกดูซิมอนมันไปได้กินไหนมันใหม่หมอเลย พริกซอยกัน พอได้ทุกแล้วก็ออก
ทางนั้นซักทางนั้นซัก
เออ
ช่วยกันช่วยกัน
กินว่าก็
อืมกับบี้ ปิ๊กนะปิ๊กนะ เฮ้ยตกที่
พักกันมาทุบกันกระตักออกเราเป็นไง
กินหลายคนจั่งซี้สิมานั่งย่างนะบ่ทันกินดอกพี่น้องต้องลงกระทะหม้อใหญ่เลย
กระทะไผ่ผ้าทางอีกุ้งหั่นนะป้าตกจำกระโตก เหยียบไผ่ผ้า
ยินบ่
โอ้ย มันลงไปถวายเนี่ยพ่อเนี่ยพ่อก็บ่เคยกินหมูกระทะที่ไม่กินดอกสักมันโอ้ยย่อออกมาบัดนี้ก็
ขอตัว
ถวายทางกระทะบ่
ไม่ออก หือ ให้ไปเฮ็ดหมูเฮ็ดหมูกระทะให้เพิ่นกิน
เฮ็ดให้กิน
นี่ทุกอย่างมันเฮ็ด
กินแล้วก็ลงไปเอา
โอ้ยออกมาก็ไม่ออกลงเพลอยู่แล้วบัดนี้น้ำก็บ่เบิดใช้ทงใช้ไทยอีก
เมื่อ ไม่ออก
บ่แม่นผู้เฒ่าเขาเจ้าก็บ่มัก
แซ่บบ่ซิมอน
สาวบางคนเขาก็บ่เคยกินลูกจับบ่พากิน
อันนี้จะเป็นซิมอนพี่น้องคุณพรไซ
ผู้ใดขี้ข้านสองคนนี่ ผู้ใด ผู้ใดที่ชวนเฮาชวนระบบไปน้ำน่ะ คนใด คนใด
ใส่
อืมพี่น้องโหเห็นแล้ว คนที่บอกเขาเฮ็ดเวียกนี่ค่ะ
สมพอจะไปรีกินอยู่สนโม
เออ สร้างเฮ็ดทั่วก็บ่เฮ็ดนะเจ้าค่ะ
เอออยากเอาลงน้ำนี่
คือก็ไปจ่าย
จานกะเพรา
เอาได้พีก็ได้มันใหม่ไหม
เขาก็บ่ใหม่บ้างไง
พริกเลยก็ตักไป
ไปบ่
จับระเบิด
แซ่บแซ่บพี่น้อง
มันน้ำใสๆตอนนี้
คือมันลูก
ไปสักหน่อยเลย พริกออกสมมติตัวมันดีนะใกล้ๆ
โอ้ยจะกู้เพื่อบนได้กัน
ไอ้ว่าน้ำจิ้มนะลูก น้ำจิ้มใส่อีกลูก
มือน้ำมันที่ใส่เรือน้ำมันมัน
เจ้ากินกุ้งมาจากโตเลยทำหลาย
ลายอ่ะ
อยู่บ่ผมอยากใส่อยากใส่โอ้ก็สิมากขนาด
มากุ้งเขาปลาหมึกยังบ่กินปลาหมึก
ต้มน้ำมากอยู่
อ้าวปลาลีเขาบ่เห็น
อะไรเนี่ย
ลงจับ
แป๊บนึงค่ะ
บอกเลยได้บางมา มันเป็นหลอกไปทันมั้ง
แหนนบ่มามันบ่มาเดี๋ยวจ้ะ
มันทันออกมาแต่บ้าน
มาแล้วนะ เงินมาเพิ่ม
อิ่มเลยพี่น้องหมูกระทะยังทันได้กินจักตอนอยู่อิ่มเลย กินปลาหมึกสองสามชิ้นก็อิ่มเลยเจ้าค่ะ
มั่นใจนะว่าสองสามสิบนะเจ๊
เห็นแต่เปลือกกุ้งกล่องอยู่อะ
กุ้งกินสองคนเท่านั้น
น่ะไปบอกไปบอกมากินสองคนเท่าเนาะ
ก็ฉันสวยแล้วก็รวยมาก มีบ้านมีรถมีคอนโดมีตุ๊กตาไป
บ่วงนี่
แต่สุดท้ายอะสุดท้าย
ฮะ
อีหยังใส่อีแน่นักทำไมนะ
เอา
ไปกินมาพักเรือบอก
มันบ่เหลือดอก
เพื่อนอะไรยังบ่ทันได้อิ่มเจ๊
เบิดหลายหม้อเลยพี่น้อง
กินเขาบ่ทันได้มาพักนาน
ยังเหลือสองตัว
กินเบิด ไปจกคอออกแล้วมากินไหม
ซิมอนพรใจยังบ่ทันได้ท้องสิอิ่ม ของมากมื้อนั้นเอ่อถามอีหยังว่าหมูกับหมูกระทะกับข้าวปุ้นสิกินอันใดเขาบอกเขาบอกว่าเลือกหมูกระทะ
ข้าวปุ้นเขาบ่อะไร
ข้าวปุ้นเขาบ่มัก ก็กินอยู่หัก
น้ำหมักอยู่หน่อยหนึ่ง
มักอยู่หน่อยนึงคือมักหน่อยเด้
มักอีหยังหลายที่สุด
หมูกระทะ
มักหมูกระทะมักหมูกระทะคือบ่กินซะคือกินกุ้ง
มากุ้ง
หมูตักให้เฮา
เอากันยังว่าสุดท้ายได้กินลูกชิ้นกันยังว่าทางกับตาไข่
มักกินหยังมากที่สุด กินกุ้ง
มันมันตามมัน
ฉันระบอกผู้ใหญ่ด้วยค่ะ บอก บอกลุงดู ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะจ้า อยู่ไทยเนี่ยเพิ่นก็บ่ได้อยู่ไกลหรอกเจ้าค่ะ ที่เลี้ยงหมูกระทะน้องทามแล้วก็เด็กๆในครอบครัวขอบคุณมากๆนะเจ้าค่ะ ขอให้ร่ำร่ำรวยรวยๆถูกรางวัลใหญ่ๆเด้อ
น้องทำและเด็กๆที่มองดูมีแต่อีแก่ทั้งนั้น
ขอบใจ
ขออนุญาตพี่น้อง
หกระทะพี่น้อง
เลี้ยงลูกหลานกับพ่อแม่ก็ขอกินน้ำพี่น้องเลย
ก็เบิ่งแน่
บ่ได้
มันขวบมาหาพี่มอน
ทุกๆครั้งที่กินกันบ่ได้กินเฉพาะเด็กพี่น้องบ่ว่าสิซื้อมาหรือหยังก็ตามก็กินน้ำกันเบิดสุขุสุคนสำหรับครอบครัวเฮาเนาะมีหยังก็แบ่งปันกันกินน้ำกัน
เฒ่าก็อยากน้ำลูกน้ำหลาน
ครอบครัวนั่นครอบครัวนี่ก็เอิ้นมากินน้ำกันพี่น้องหลายคู่หลายคนกินน้ำกันก็ แซ่บดีอบอุ่นเนาะพี่น้อง
แม่เจ้าค่ะ แต่ละเทื่อคันได้กินแล้วกันพี่น้องรับรองว่าเกิน
เกินงบบ่เจ้
เกินงบ
ตั้งใจว่าสิเลี้ยงซ้ำนี่
แม่น
พี่น้องหลายเนาะลูกหลานหลายพี่น้อง
เอาน้ำซุปมาลงอีกไหม
เฉพาะลูกเจแหล่หลายกว่าหมู่ จะคนวะ
แต่ก็กินหลายก็หมู่
แล้วก็กินหลายกว่าหมู่พี่น้อง
อันนี้คือ ปกติของครอบครัวเฮาพี่น้องที่แบบมีหยังก็แบ่งกันกิน เวลาสิกินหยังแต่ละเทื่อก็เอิ้นกันมา อันนี้คือยายลีกับบ่ทันมาเนาะ บางครั้งก็สิเอิ้นแล้วเราก็มาบางเทื่อเราบ่อยากเราก็บ่มายายลีกับผัว
แม่นางแม่เท่าแป๊บนั่นเอง
ก็ขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้แล้วพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีแม่งบ่สุขุสุคนรวยๆเฮงๆปังๆพี่น้องจ๋า
โดยใกล้หวยออกแล้วขอให้ทุกคนถูกรางวัลที่หนึ่งนะเจ้าค่ะ ไพ่ว่าแม่น้ำนึ่งสิบอยเลขพลักจูดอยู่ได้ลักไห้เด้หวยปิงปองอืม
สบายดี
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 สบายเลยมันหัน กินหลัง